เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า i-frame กันไหมฮะ ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างแหละกับคำว่า i-frame นะฮะ และในคลิปนี้เองนะครับผมก็จะมาอธิบายเรื่อง i-frame เพื่อให้เพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับหรือผู้เล่นเก่าที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับ i-frame ได้เข้าใจแบบบรรลุเลยนะครับในคลิปนี้ และเพื่อให้เอาไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง เพราะ i-frame นั้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับการเล่นในเกมนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆช่ำเกี่ยวกับ i-frame เมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่าเกมนี้ง่ายแน่นอน และเพื่อไม่ให้การรอช้านะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกัน สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และใช่ครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ i-frame นะครับหรือที่เรียกกันว่า invincibility frame นั่นเอง หรือเฟรมอมตะนั่นแหละครับ ซึ่ง i-frame นั้นคืออะไรและมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอปูไว้ก่อนว่าในเกมเกมนี้นะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า hitbox อยู่จริงๆ ก็ทุกเกมนั่นแหละที่มีการคำนวณ damage กันนะทุกเกมมี hitbox หมด และ hitbox คืออะไรนะครับ hitbox ก็คือหุ่นจำลองของตัวละครนั้นๆนะครับเพื่อที่จะเอาไปคำนวณ damage ที่เราได้รับและส่งให้กับตัวอื่นนั่นเอง อย่างเช่นตัวยาเองก็อาจจะมี hitbox ที่เป็นรูปทรงของตัวนางเลยนะครับเวลาเราโดน damage มาตรง hitbox นั้นเมื่อไหร่เราก็จะมีการคำนวณ damage ที่เรารับเท่านั้นนะครับ ซึ่งเวลาเราทำการใช้งาน i-frame นะครับ ก็จะเป็นการเอาตัว hitbox นี้ออกไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ค่อยเอากลับมา หรือไม่ก็เป็นการทำให้ตัว hitbox นั้นไม่ได้รับ damage ในช่วงขณะหนึ่งนั่นเองนะครับ มีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนี่แหละที่สามารถเกิดขึ้นได้ในการคำนวณเทคแบบเทคนิคเลยนะฮะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเกมนะครับว่าจะใช้แบบไหน อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเลยนะครับ จะมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆ ที่สามารถทำ i-frame ได้นะครับ ก็จะเป็นการกด dash หรือก็คือพุ่งหรือก็ตอนออกตัววิ่งนี่แหละครับ มันก็คือ dash เหมือนกัน ซึ่งการ dash แบบนี้นะครับมี i-frame อยู่ประมาณ 0.5 วินะครับ แต่การ dash แบบนี้นะครับอย่าลืมนะว่ามันกิน stamina นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบริหารให้ดีๆนะ ถ้าเกิดเราจะ i-frame อย่างต่อเนื่องนะครับ และสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้นะครับ การเพิ่ม stamina นั้นนะครับ หรือหลอดเหลืองๆข้างๆเนี่ย ก็คือจะต้องไปถวายเสา Geo กับเสา Anemo ให้ครบนะครับ ถึงจะได้แบบตันจริงๆนะ อนาคตไม่รู้ว่าจะเพิ่มอีกหรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะไม่นะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะ และในรูปแบบที่2นะครับก็จะเป็นการกด Ultimate นะครับ หรือก็คือ ulti ของตัวละครแต่ละตัวนั่นแหละ ทุกตัวละครมี i-frame หมดนะครับ แต่พี่ฟิสไม่ได้มี i-frame ไม่ใช่เหรอ จะเรียกว่าไม่มีเลยก็ไม่เชิงนะครับ เพราะตอนกด ulti ของตัวฟิสเองจะมี i-frame ในช่วงขณะหนึ่งตอนกด ulti เลย แต่ว่าหลังจากนั้นไม่มี หรือเอาง่ายๆก็คือมันสั้นมากนั่นเอง ซึ่งตัวละครทุกตัวมีแหละ แต่ว่าก็แค่จะสั้นจะยาวก็ขึ้นอยู่กับตัวละครนะครับ ถ้าเกิดจะสั้นเลยก็เหมือนฟิสสั้นมากสั้นแบบ จะเรียกว่าไม่มีเลยก็จะดีกว่านะครับ แต่สำหรับบางตัวอย่างเช่นปูจงนี่ก็คือแบบโคตรนานขี้เก๊กขี้เป่งเลย แต่เป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะคือแบบเป็นตัวแรกที่สามารถทำให้ผมเติมได้ ถึงแม้ว่าชายจะมาก่อนแล้วผมก็เติมชาย C6 ก่อนปูจงก็เถอะแต่นั่นแหละก็เป็นอีกตัวละครนึงที่ผมหลงรักมาก <laughs> ข้ามข้ามค่ะนั่นไม่ใช่เรื่องหาละแต่นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีแบบแถมมาอีกนิดหน่อยนะครับที่ไม่ค่อยนิยมกันก็คือการสลับตัวละครเพราะมันใช้ยุ่งยากมาก และก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการกด elemental skill นั่นเอง ซึ่งไม่ใช่ทุกตัวที่มีนะครับ จะมีเป็นบางตัวเท่านั้นอย่างเช่นโมนานั่นเอง การใช้โมนากด skill E แบบค้างมี iframe อยู่ในช่วงขณะหนึ่งเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่า ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจเหมือนกันนะก็โกงดีแหละ ถ้ามันมี iframe อย่างนั้นถึง 2 รอบ เอ๊ะมันใช้ได้กี่รอบนะ รอบหรือ 2 รอบวะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่นั่นแหละครับ ผมก็มีโมนาอยู่ดีว่ะทำไมไม่เอามาใช้วะอ๋อใช้ได้แค่รอบเดียวนี่น่ะใช่ ก็คือการกด E ค้างแบบนี้นะฮะ มันจะมี iframe อยู่นั่นเอง บอกเลยว่าเลิศเอาไป dash หลบได้แหละ ก็ดีแหละ ก็ดี แต่นอกจากนั้นก็ulti ของนางนี่แหละครับ ที่ก็กินเวลาอยู่พอสมควรก็ดีเหมือนกัน แต่นั่นแหละนะฮะ ไม่ใช่ทุกตัวที่จะมีนะครับ ก็พิเศษเฉพาะโมนาเท่านั้น หรือเปล่าวะ มีตัวอีกปะอันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือโมนามีใน skill E นะฮะ และ iframe เอาไปประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้างนะครับ iframe นั้นถ้าเกิดว่าเราเล่นจนช่ำแล้วจริงๆนะครับ รู้ว่าแต่ละตัวนั้นมี iframe ตรงไหนบ้างทำยังไงบ้างถึงจะมี iframe แล้วนานขนาดไหนนะครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการหลบท่า skill ของบอสต่างๆ ได้ในจังหวะที่แบบเฮ้ยเราไม่มีstamina แล้ว เราหลบไม่ทันแล้ว เราต้อง iframe แล้วจริง ๆ หรือว่ามันแบบระยะการหลบมันไกลเกินไปเราวิ่งไม่ทันแน่ๆ iframe ไปเลยครับ ช่วยได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการ ulti หรือการ dash นะครับ ถ้าเกิดเรากะจังหวะแบบพอดิบพอดี เราจะหลบได้แน่นอน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะหลบได้ทุกอย่างนะครับ อย่างเช่น damage ที่เป็น damage ระยะยาว หรืออย่างเช่นลมหายใจของ Storm Terror มังกรนะครับ หรือว่าการหมุนติ้วๆของ Rune Guard อะไรอย่างนั้นนะครับ เราไม่สามารถหลบได้แบบ 100%นะครับ ในระยะเวลาของ iframe อะใช่เราหลบได้ก็จริง เราไม่ได้รับ damage หรอก แต่ว่ามันเป็นระยะยาวเกิน iframe ของเราจนทำให้เราได้รับ damage นะครับ ถ้าเกิดให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติมีตัวละครบอสใหม่มา โจมตีเรา damage หลักล้านอะ damage หลักล้าน ระยะเวลาอ่ะ1วิก็ได้ครับ ง่ายๆดิ1วิก็ได้ แต่ว่าเราเลือกที่จะกด dash iframe 0.5 วิ ถึงแม้ว่าเราจะ dash ตั้งแต่ต้นของ iframe ก็คือแบบพอดีพอดีนะ แบบพอดีพอดีเลยของ damage นั้นนะครับ เราก็ยังเหลืออีก 0.5 วิที่มันจะทำ damage ให้กับเรา สุดท้ายแล้วเราก็จะโดน damage นั้น และก็สิ้นไปนั่นเอง เพราะงั้นแล้วนะครับ เราจะต้องศึกษาให้ดีๆนะครับว่า monster ที่เราเจอนั้น หรือว่าศัตรูที่เราเจอนั้นสามารถ iframe ได้ด้วย skill นั้นๆหรือเปล่า และมันยาวพอที่จะหลบ skill นั้นๆหรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะ อันนี้สำคัญเหมือนกัน แต่โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเราหลบด้วย dash ไม่ได้ก็ ulti ไปเลยครับ ulti มันโดยส่วนใหญ่แล้วมันกินเวลามากกว่า dash อยู่แล้วครับ มันมีเวลาที่จะเป็น iframe มากกว่า dash อยู่แล้ว เพราะงั้นก็นั่นแหละฮะ อะไรที่มันง่ายๆก็ dash เอา อะไรที่มันดูยากๆก็ ulti เอาไปเลยครับ ง่ายดี ง่ายดี แต่แน่นอนแหละครับอย่างที่ผมบอกไปการศึกษาศัตรูนั้นสำคัญมากๆ เพราะหลาย ๆ ตัวละครในเกมนั้นนะครับจะมีท่าทางการทำ damage อย่างรุนแรงก่อน ที่จะเริ่มทำ damage นั่นเอง อย่างเช่นซามูไรบอยมากุเกงกิท่านนี้นะครับ ก็จะมีท่าทางของนางฮะก่อนที่จะทำ damage อย่างรุนแรง เพราะงั้นแล้วนะครับ เราก็สามารถ i-frame ได้อย่างง่ายดายจริงๆก็ไม่ได้ง่ายมากหรอกก็ต้องใช้เวลานิดนึงแหละครับ ก็เพื่อที่จะชินกับการโจมตีของมัน แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราอ่านเกมขาดนะครับ หรืออ่านมากุเกงกิขาดยังไงก็หลบได้ครับ และข้อดีของ i-frame คืออะไรล่ะ แน่นอนแหละครับว่านอกเหนือจากการที่เราไม่ได้รับ damage อยู่แล้วนะฮะ มันจะมีผลต่อมาอีกหลังจากนั้นนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้รับ damage แปลว่าอะไร แปลว่าเราก็ไม่ต้อง heal แปลว่าอะไร แปลว่าเราก็สามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องด้วยตัวละคร damage ของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องการ heal เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจเลย เพราะว่าเราไม่ต้อง heal อะเราไม่โดน damage อยู่แล้วเนาะใช่ไหม แต่นอกจากนั้นนะครับ การที่เราไม่ต้อง heal เลย หรือว่าถ้าเกิดแบบช่ำแบบช่ำชองแบบไม่โดนโจมตีหรอกเราก็สามารถเอาตัว heal ออกไปได้เลย แล้วก็เอาตัวที่ หรือก็คือตัว support ที่จะเพิ่มและ boost damage ให้เราเพิ่มขึ้นไปอีกเข้ามาในทีมได้ อย่างเช่น ทีมที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่ทีมหลักของผมนะ อันนี้แค่ทีมเดินเล่น แล้วก็เก็บนามบัตรเฉยๆ ทีมหลักของผมจะอีกรูปแบบหนึ่งเลย แต่นั่นแหละครับ อย่างเช่นทีมเนี้ยไม่มีตัว heal เลย แล้วก็สามารถเล่นแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าต้องการก็เอาโมนามา boost damage เคยะมา เดินเล่นและ boost damage ด้วย ulti คาซึฮะมา boost damage ด้วยการลดต้านทาน แล้วก็ swirl แล้วก็อะไรก็ว่าไป แล้วก็เอายาเอมิโกะมาทำ damage แบบ burst กับโมนาอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันตราบใดที่เราหลบ damage ได้นะคือเราไม่จำเป็นจะต้องมี heal ครับ แต่อันนั้นเอาไว้หลังๆดีกว่า ถ้าเกิดจะเอาชัวร์ผมก็แนะนำมี heal สักตัวหนึ่งหรือไม่ก็โล่สักตัวหนึ่งอยู่ดีนะฮะ ยังไงผมก็แนะนำอยู่ดีเพื่อที่จะทำให้แบบเพื่อนๆไม่ต้องเครียดจนเกินไปและเล่นอย่างสนุกสนานนะผมว่ายังไงก็มี heal เถอะดีกว่าเยอะ โอเค ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ การ iframe ก็คือการหลบ damage โดยที่เราไม่ได้รับ damage เลยแม้แต่น้อยนะครับ เพราะว่าตัวละครเราอยู่ในช่วงอมตะนั่นเอง ซึ่งหลักๆ แล้วก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันก็คือการ dash และก็การกด ulti นะครับ และการกด ulti นั้นก็จะมี iframe ที่ยาวสั้นต่างกันไปตามตัวละครนะครับ และประโยชน์หลักๆของการ iframe เลยก็คือนั่นแหละเราไม่โดน damage แค่นั้นเลยจริงๆ เราไม่โดน damage ไม่ว่าจะแรงขนาดไหนแล้วก็ไม่โดน damage นั่นคือประโยชน์หลักๆ เลยฮะซึ่ง damage ที่เราหลบมานั้นก็อาจจะเป็น damage ถึงแก่การตาย ถ้าเกิดเราสามารถหลบได้ก็แปลว่าเราไม่ต้องตาย เราก็เล่นต่อได้อย่างสบายๆ ก็ประมาณนี้ละกันก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามเกี่ยวกับ iframe ได้นะ หรือถ้าเกิดมีอะไรที่จะเสริม หรือถ้าเกิดผมขาดอะไรไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังหมดทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์จริงๆนะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ